จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเรียนสังคมพุทธศาสนากันอยู่นะคะ อืม
อ่าเรียบร้อยนะ
สีสวยปะ
ต่อไปลูกข้อสี่
หลบเดี๋ยวลูกตาลลูกตาลลูกตาล ลูกตาล
เดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วลูก
สวยสวย อ๋อ
พระพุทธเจ้าทรงมอบอธิปไตยให้แก่สงฆ์ด้วยวิธีการใด
ตอนนี้เราก็เรียนกันอยู่นะคะ
ตอนสอบต้องเอามาดูนะ
เรากำลังทำงานกันอยู่ ไม่มีใครไปเห็นหน้าตากล้องบ้าง
ทรงจัดให้มีบุคคลหรือคณะบุคคลทำหน้าที่ช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนา
แปลกๆว่ะ
และปกครองคนที่เข้ามาบวชได้แก่อุปัชฌาย์จำไว้นะ สมัยพระพุทธเจ้ามีพระอุปัชฌาย์แล้วนะ มีอาจารย์เจ้าอาวาสคณาจารย์
สีสวยมากอะ
แต่สมัยก่อนนะเราจะรู้จักคำว่าพระอุปัชฌาย์แล้ว
ไปโหลดมา นี่คือตากล้องของเรา
ต่อไป
นี่คือ เห็นไหม เห็น สวยเนาะ
หนุ่มๆที่นั่งเฉยจดไว้บ้างนะลูก
วันนี้เราไม่ได้ใส่คอนแทคมา
นี่แหละเด็กดีเนี่ย พอได้ไปฝึกสติบ่อยๆเนี่ยมันก็จะมีความสำรวมมากขึ้นไงเห็นไหม
อ่ะก็เหมือนยีนั่นไง วันนี้เราไม่ใส่คอนแทคมา
มันจะมีกายสำรวมวาจาสำรวมจะดีขึ้น
ตอนนี้เรากำลังสำรวมจิตใจและวาจา
เพราะการฝึกสติเขาฝึกอะไรฝึกความอดทน
นี่สำรวมอยู่สวยไหมยิ้มนี่นี่สองนิ้ว ไม่สวยเลย สวยสีสวยเดียว บ๊ายบาย